เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ถนนหมายเลข 32
แบ่งเป็นสองขย่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เปิ้ลก็มาทำงานที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วแหละ ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกาแล้วนะคะ 5 โมงเย็นทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังตระเวนหา ลานแคมปิ้งนะคะ ซึ่ง อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่พี่เปิ้ลจะมาแวะแคมปิ้งที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ เนี่ยไง ใช่ไหมเอ่ย ส่งเลยพ่อ ส่งเลยจ้า ส่งเลย
ก็เลย
<laughs> ส่งเลยจ้า ส่งเลยจ้า <laughs> ขึ้นไม่ไหวจ้า
สบายสบาย
โอ้สบายสบาย นี่ ขึ้นไปจ้า จอดข้างนี้ไหม
นี่แหละ
ซ้ายมือ
อันนี้ไว้อะไรเลี้ยวขับ
ภูร่าเริงนี่ไง Welcome Open พี่เปิ้ลมาพักที่ ภูร่าเริงแคมปิ้งนี่นะคะ วันนี้เราจะนอนกันที่นี่ อุ้ยอากาศเย็นเลย เห็นทิวเขาไหม อย่างสวย โอ้โหพ่อบ้านเราเดินอยู่ข้างล่างนะคะ วันนี้เรามาทำงานที่อำเภอนาดีนะคะ แล้วก็วนกลับมาทางวังน้ำเขียวนะคะ ตอนนี้เวลา 5 โมงนิดๆนะคะ นี่ลานกางเต็นท์ที่ เราแวะมาเนาะ ข้างบนก็จะเป็นจุดลงทะเบียนและคาเฟ่นะคะ วันนี้เรา walk in นะ เป็นวันธรรมดา เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันจันทร์ก่อนวันตรุษจีนนะคะ <laughs> นี่เรา รถจอดอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เอาอุปกรณ์ขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวให้พ่อบ้านดูก่อนค่ะว่าแกจะนอนตรงไหนเนาะ ว่าไงพ่อ เอาชั้นไหน อากาศเย็นน่ะ น่าจะหนาวคืนนี้ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยทำไงดีอะ น่าจะหนาวอะ โหดูลมซะก่อน ดูลมซะก่อน ลมปะทะแบบ นู่น เมื่อกี้ถ้าเราขึ้นทางนี้ก็คือขึ้นได้นะ เนี่ย ขึ้นมานี่เลยแต่ชันนิดนึง เนี่ย เมื่อกี้ที่เราผ่านมาตรงนี้ไง เนี่ย นี่ อ่ะ ชี้ให้ดูนี่ เมื่อกี้เราขึ้นมา ไม่ได้ขึ้นทางนี้ แต่เราผ่านทางนี้มานะ แต่เราอ้อไปขึ้นตรงนู้นนู่น
ขึ้น
แล้วก็ขึ้นมานี่
เสาไฟตรงหน้าวัด
ใช่ หน้าวัด ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะ โหอยากให้มีทะเลหมอกจังเลย มีน้องหมาด้วย นี่บรรยากาศคือดี มีหนึ่งเต็นท์ ตรงนี้ลานตรงนี้ก็เขียวดี บรรยากาศดี น้องเขาบอกมุมนี้สวย มุมนี้ก็สวยแล้วแต่จะชอบว่าจะเอามุมไหน <laughs> อากาศเย็น เอาชั้นนี้ใช่เอาตรงนี้เลย หรือไง บรรยากาศดีมากเลยขอบอก อุ้ยพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วด้วย พกของมาไม่เยอะ โอเค วันนี้เราไม่พลาดนะแมทของเรานั้น <laughs> อุ้ย อากาศเย็นหน้าชาแล้วเนี่ย หน้ามันจะเย็นๆเหมือนกับว่า จมูกจะเริ่มมีเพราะดึงไอ้นี้ให้ตึงแค่นั้นเอง ตอกให้ตรงกับมุมเสาเด้อ ก็จะมีหมอน2ใบที่เราเอามาวันนี้นะ มีที่นอน2อัน ที่นอนเป่าลมนะคะของ mobi garden หมอนตัวนี้เป็นหมอน Naturehike และหมอนเคชัวเนาะ ถุงนอนวันนี้เราจะอาจจะได้นอนในถุงนอนจริงๆเราไม่ต้องใช้ ตัวนี้เราก็นอนได้แล้วนะ อาจจะไม่ใช้ พ่อใช้ถุงนอนไหม ไม่ใช้เนาะไม่ใช้แล้วเก็บนะ วันนี้เราจะไม่ใช้ถุงนอนเราจะนอนพื้นนะเพราะว่าพื้นก็เป็นพื้นหญ้าน่าจะนุ่มอยู่ พออันนี้เอาไปได้เลยจ้ะ ตัวนี้ยี่ห้อ Black canvas โอเค ถุงนอน หมอน เมมโมรี่โฟม ก็อาจจะต้องนอนในถุงนอน มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะรอดจากความหนาวเย็นหรือเปล่า <laughs> โอเค ของพ่อบ้าน มีผ้าห่มให้หนึ่งอันค่ะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย ขามันน่ะ ขามันจะต้องเข้าทางไอ้เนี่ยจริงๆมันต้องเข้าทาง มันจะต้องเข้าไปในเนี้ยพ่อดูตูดมันเดี๋ยวมันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นปะ ต้องเข้าไปในนั้นนะ อุปกรณ์ครัววางพื้นได้ ใช่ไหมล่ะ ต้องใช่แหละ อ๋อนึกออกแล้วว่าอันนี้มันหายไปไหนนึกออกแล้วว่าอยู่ไหนอ่าฮะ เสาตะเกียงเบาๆ พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้ะ หนาวอ่ะ ไฟเราจะจัดให้ balance กันนะ สองมุม ซ้ายขวา นี่เป็นไฟสูงอันนี้ก็เป็นไฟเตี้ย เอ้าครบแล้วเหรอแล้วมุมนู้นล่ะ โอ้โห ป้าเก่งว่ะ ตบมือให้พ่อบ้าน มีความรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ยังไงก็ไม่รู้ วันนี้ ซื้อ ชุดสุกี้รวมมิตรนะคะมาจาก ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันนะ ก็เอาแบบสำเร็จเราไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คิดว่าทำได้เลยแล้วก็ไม่ต้องล้างด้วย ก็ซื้อมาอีกแพ็คหนึ่งคือเผื่อจะกินผักเยอะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้กินข้าว ก็ประมาณนี้ เอานี้ไปต้ม อุ้ย หนาวๆอย่างนี้นะกินสุกี้สุดยอดเลย มีไข่ด้วย1ใบ แล้วก็มีชุด เนื้อสัตว์ทั้งหลาย มีน้ำจิ้มมาด้วย แล้วก็อันนี้ ใส่ไปเลยจ้ะ จะใส่หมดหรือเปล่าเหอะเดี๋ยวค่อยทยอยใส่แล้วกัน ไก่ฟอง มาแล้วจ้า ทิ้งค่อยไว้คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจไม่ใช่ ไปซะนานใช่ไปถึงไหนดิ แถวเนี้ยเหรอ นั่งฝั่งนี้อะ เข้าไปนั่งข้างในหยิบซิปอี้มาพ่อ เบาจะตายยกมาเลย โอ้โห โอ้โหเนี่ย โคตรเบา คือป้าไปอ่ะหนูหนาวเนี่ย แล้วไม่มีน้ำด้วยนะ
ลืมถือน้ำในรถมา
เออ เอาเสื้อมาให้หนูด้วย หนาวเสื้อแขนสั้นด้วยโอ้โห 18.7 จ้ะ คือเย็นมาก18เมื่อกี้ 18.7 น่าจะลดลงเรื่อยๆ โอ๊ยโอ๊ยติดซื่อโอ๊ยโอ๊ย หนาวอุ๊ยพอใส่ปุ๊บอุ่นปั๊บ นี่นะคะ เมนูที่เราจะทานวันนี้นะคะก็คือ สุกี้รวมมิตรนั่นเองนะคะ สะดวกดี เพราะว่าเราก็ ยังไม่รู้ว่าจะค้างหรือไม่ค้าง ก็เลยมาซื้อเอาข้างหน้าเนาะไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะคะ ก็ง่ายๆ สบายๆ เมนูทั่วไปของสายแคมปิ้งนะคะ ที่จะกินเมนูสุกี้รวมมิตรเนาะ อีกเต็นท์หนึ่งเขาย่างหมูนะ หมูกระทะของเรา เป็นเมนูอุ่นๆค่ะ
เหนื่อย
<laughs> ตอนแรกนั่งอยู่ตรงนู้นไม่โอเคไง นั่งตรงนี้โอเคกว่า อะไรลูก
หนาวไง
มีแต่ผักลูก
มันก็ผักกินไม่ได้
ไม่มีเสื้อใส่เหรอน้องอะฮะ หิวน้องหิว ไม่ใช่น้องหิว หรือน้องชอบกินของแคมป์ลูก อุ้ยบ้านตัวสั่น ประตูมันสั่นดูดิ
หนาวดิไป
น้องหนาวขึ้นบ้านไปลูกไป
หาที่นอนไปเลย
ไปขึ้นบ้านเร็ว ขึ้นบ้านไปก่อน
เดี๋ยวปอดบวม ไป
เจ้าของร้านมั้งแกลงมา ไม่แน่ใจว่าเจ้าของร้านหรือเปล่า แกลงมา แกบอกว่า เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีแต่ฝุ่น ตื่นมามีแต่ฝุ่น
ลม
PM 2.5 เขาบอกเนี่ยวันเนี้ยวันแรกนะที่อากาศดีมาก แล้วก็หนาวด้วย
รู้เรามา รู้เรามาไง
รู้เรามา อร่อยบรรยากาศดี ว้าว เจ็บจน ตอนนี้นะคะเราก็ ย้ายจากด้านนอกเข้ามาอยู่ด้านในนะ เพราะว่าตอนนี้ลมพัดแรงมาก แล้วเราก็หนาวมากด้วย แล้วเสื้อกันหนาวก็ไม่มี แล้วก็เลยเข้ามาอยู่ในเต็นท์นะคะ แต่เต็นท์ก็ ตอนนี้คือเปิดมุ้งไว้เลย <laughs> นี่นะคะ เรา เปิดมุ้งไว้เลยจ้ะ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งข้างในเต็นท์ มันจะช่วยเรา ในความอบอุ่นได้เยอะเลย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเดินไปอาบน้ำ ดีที่นี่มีห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แต่ไม่รู้ใช้ได้ไหม เดี๋ยวไปลองค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยว นั่งดื่มเป็นเพื่อนคุณพ่อบ้านแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เราพาไปดูลานกันตอนเช้า ตอนนี้เวลา 6:30 แล้ว อันนี้คือสภาพ เต็นท์เราที่โดนลมนะ โต้ลมทั้งคืนเลยโหฝุ่น โหโป่งเลย คือยึดไว้อย่างแน่นเลยนะ บรรยากาศ ลานเป็นชั้นๆนะคะ หนาวมากเลยค่ะเมื่อคืนนอนขดเลยไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมา แล้วก็ไม่ได้เตรียมที่ว่าจะมาหนาวด้วย ก็เลย นอนขดเป็นกุ้งเลย หนาวจริงๆค่ะ อุณหภูมิตอนนี้คือ14องศานะคะ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน พอดีว่าเครื่องวัดอุณหภูมิกับแรงลมอยู่ที่ อยู่ในเต็นท์นะคะ นี่ ป้ายชัดเจนเนี่ย ด้านล่างตรงนี้นะคะนี่ด้านล่างของจุดชมวิวตรงนี้นะนี่คือจุดชมวิวนะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็ สะดวกดีนะคะมีน้ำอุ่นให้อาบด้วยนี่คือบรรยากาศเนาะ แอบไปเดินตรงนี้แป๊บนึงลมแรงมากหนาวมากตอนนี้จะบอกว่า เป็นหวัดแล้ว ขอบคุณนะคะ สวยมากเลย เสียดายไม่มีหมอกนะวันนี้ อันนี้เต็นท์น้องเขา มากันสองคน กับแฟนเขาเนาะ โอ้โหมานั่งดื่มกับแฟนนี่แบบฟินมากเลยนะเนี่ย ให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง สวยดีค่ะ ที่นี่เขาจะแบ่งเป็นชั้นๆนะคะ ชั้นหนึ่งจะอยู่ติดกับคาเฟ่เลยนะคะ เป็นชั้นหนึ่ง พี่นอนอยู่ชั้นสองนะคะ อันนี้เป็นชั้นสองแล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นสามนะคะ แล้วก็4 5 6 7ลงไปข้างล่างเลยเนาะ ลงไปด้านล่างเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูใหม่ ข้างล่างก็จะมีน้อง มุสลิมมาพักอยู่ด้วย อากาศเย็นมากนู่นนะคะ เอารถ มาจากด้านโน้นนะคะลง ไปตรงนี้ได้เลยมา dropping ได้เลยแต่ตรงนี้ทางขึ้นตรงนี้จะชันนะต้องใช้ four wheel แหละรถกระบะธรรมดาไม่น่าจะรอด ถ้าแรงไม่ถึงนะก็คือ ตรงนี้นะคะ ห้ามกลับรถในสนามหญ้า บรรยากาศดีมากเลยแต่กลางวันน่าจะร้อนแหละแต่ตอนนี้คือลมแรงมาก ลมแรงจริงๆดูอ่ะ ลมแรงเลยแหละ คือนอนฟังเสียงเต็นท์คือแบบ ไฟชิดปิวมาทั้งคืนเลยตอนหลับๆตื่นๆ โอ้ยเสียงลม ให้ดูเต็นท์เรานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ หุบเข้าไปเลยจ้ะ ด้านนี้ก็จะป่องด้านหนึ่ง ดึงแน่นนะคะดึงแน่นเลยแหละกลัวไงกลัวมีปัญหาว่าลมมันจะกระพือดังมากก็เลยดึงแน่นเลย ให้พ่อบ้านดึงแน่นเลยนะคะ เฮ้ยหนาวจังเลย โอ้ยตอนนี้อุณหภูมิ14องศาหนาวมากเลยเดี๋ยวอาทิตย์ขึ้นมาอุณหภูมิก็น่าจะปรับขึ้นตามความร้อนแรงของแสงอาทิตย์เนาะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:50 น.แล้วนะคะ ก็พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วแหละ กำลังลมอยู่ที่1 2ไม่เกิน3นะคะ ก็พอรับไหวเนาะ อุณหภูมิอยู่ที่14 จุด เท่าไหร่ล่ะ2องศานะคะ เอ้ยหนาว
Apple Camping การเดินทางที่แสนไกลหลายเส้นทางฉันเปิดแมปบอกทาง
หนาว
พาเธอไปยังที่ต่างๆ
โอ้ยกาแฟ ปั่นเยอะเกิน กินไป ขมๆ นี่เรานั่งครบ3มุมนะก็คือมุมข้างหน้าใช่ปะ นั่งกันตอนเย็นแล้วก็มุมด้านข้าง เพื่อที่จะถ่ายให้เห็น ดาวบนดิน แล้วก็มานั่งตรงนี้มุมเช้าเพราะว่าบังลม หนาวเกิน ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นเป็น15องศาแล้วแหละ น่าจะใช่ แต่ลมก็ยังแรงแรงกว่าเมื่อวานที่มาเนาะ อันนี้ก็ 15.5 แล้ว
ธรรมชาติหลากหลาย เที่ยวเขาและเงาไม้ มีเธอกับฉันแคมปิ้งกินขนมปังหรือกาแฟดำกันทุกเช้า
แสบจมูกมากเลยมันเย็นเกิน ตอนนี้เรากำลัง จัดเก็บที่หลับที่นอนนะคะแล้วก็พกมา แค่พอใช้นะ คำว่าพกมาแค่พอใช้พอเจออากาศหนาวปุ๊บ หนาวเลย ไม่พอใช้ เขาจะมีซิป บนล่างนะ เขาจะมีซิปแบบนี้นะคะบนล่างนี่ด้านบนนะคะ ส่วนนี้ด้านล่างนะรูดลงมา ก็จะปิดทั้งหมด รูดลงมาจะปิดทั้งหมดนะคะปิดทั้งหมดแต่ทีนี้สมมติว่ากลางคืน เราจะออกไปไหนปุ๊บเราสามารถรูดซิปจากด้านบนลงมาจ้ะ แล้วแหวกจ้ะ แหวกได้เลย เนี่ยแหวกได้เลยแหวกอย่างนี้เลย เข้าใจคิดเข้าใจทำเนาะ อันนี้ชอบมากเลยแล้วอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัว ม่านเนี่ยที่ต้องมาเกี่ยวกับตรงนี้นะ พี่ว่าเขาพัฒนามาได้ตอบโจทย์ดีชอบเลย
ชีวิตเป็นดังเส้นทาง เราจะไปตามทางนั้น ต้องใช้ชีวิตให้มีสีสัน เจอจ้าเหมือนตะวัน
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย